อุ้ย ตกใจหมดแม่
ตกใจอะไรแม่ไม่ใช่ผีหน้าออกจะสวยขนาดนี้
<laughs>
กิน
เอ้าไม่อะแม่
เอฟ ซี ขอมาห้ามกินหนึ่งวัน
เอฟ ซี ขอมาเยอะว่ะ โอ้โห เอฟ ซี ครับขยันขอจริงๆเลยนะครับเนี่ย
อ่ะวันเนี้ยห้ามกินหนึ่งวัน
เอ้าอีกก็ห้ามกินข้าวเลยดิแม่
ก็ใช่เลยดิ
โอ้ ก็ถือว่าดีลดความอ้วนไปในตัว ดีไงมีเหลือไปให้ดูด
อ้าวแม่ แย่งขนมหนูทำไมเนี่ย
วันเนี้ยห้ามกิน
เอ้าทำไมอ่ะ
เอฟ ซี ขอมา challenge ห้ามกินหนึ่งวัน
ฮะ ห้ามกินหนึ่งวันโอ้โห เอฟ ซี ไม่สงสารพวกเราหน่อยเหรอไม่กลัวพวกเราหิวตุ้ยหน่อยเหรอ โอ้
ไม่กินวันเดียวอ่ะไม่ตุยหรอก จะได้ไม่อ้วนไง
โอ้โหแม่หนูจะเอาอะไรมาอ้วนดูแขนดูดิมีแต่กระดูกเนี่ยหนูอ่ะต้องกินเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อืมต้องกินเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อแต่วันเนี้ยห้ามกิน
ห้ามกินเหรอแล้วน้ำอ่ะ
น้ำก็ห้ามกิน
จะบ้าเหรอไม่กินน้ำเดี๋ยวก็ตุยหรอก
แต่ดื่มได้
โอ้ยตกใจหมดกินน้ำได้ก็ยังดี
ไปแล้ว
โอ้โห มันกินเยอะๆอีกอืม
ช้างน้อย
มาแม่อยากกินเนาะ
ไม่ได้อยากกิน
เอา แย่งน้องทำไมน่ะ
แม่ไม่ได้แย่งแต่วันเนี้ยมี challenge
challenge อีกแล้วเหรอ challenge อะไรห้ามกินมาม่าเหรอ
ไม่ได้ห้ามกินมาม่าแต่ห้ามกินหนึ่งวัน
ฮะห้ามกินห้ามกินทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่กินน้ำได้อย่างเดียว
เอฟ ซี ขอมาเหรอ
ใช่ เอฟ ซี ขอมาก็ต้องจัดให้แล้วนี่พี่ชิวอยู่ไหนเนี่ย
พี่ชิวอะไปซื้อป๊อกกี้มากินอะเดินอยู่ด้านหลังอะแม่
ดีงั้นเดี๋ยวแม่ไปจัดการพี่ชิวก่อน
ฮะห้ามกินหนึ่งวัน เอฟ ซี ไม่กลัวน้องหิวหรอครับเด็กกำลังโต
เอาแม่ เอาป๊อกกี้ไหม
เอาดิ
อ้าว เอาหมดเลยแล้วแม่ อยากกินขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้อยากกินแต่ชิวอ่ะห้ามกิน
เอ้าทำไมอ่ะทำไมต้องห้ามกินอ่ะ
ก็วันเนี้ยมี challenge ห้ามกินหนึ่งวัน
challenge ห้ามกิน เอฟ ซี ขอมาใช่ปะ
ใช่ เอฟ ซี ขอมาเพราะฉะนั้นอ่ะวันเนี้ยห้ามกินหนึ่งวัน
ห้ามกินหนึ่งวัน งั้นก็ต้องอดข้าวเลยดิ
ใช่ ห้ามกินห้ามกินทุกอย่างเว้นน้ำ
กินแต่น้ำแม่อย่างเดียว โอเค ห้ามกินหนึ่งวัน ทำตามใจ เอฟ ซี
ดีมาก
โอ้ย ท้องร้อง
โอ้ย
แล้วปวดขี้เหรอ
ปวดยี่บ้าเลยหิวข้าวดิ
อ๋อ หิวข้าวเหมือนกัน เฮ้ยท้องร้องเลยอ่ะ
อืม
ตอนนี้หกโมง เหลืออีกตั้ง สิบสองชั่วโมงกว่าจะครบหนึ่งวัน โอ้ยหิวตายแน่เลย
โอ้ย ไม่ถึงหกโมงหรอก เดี๋ยวเที่ยงคืนอ่ะ ก็นับเป็นวันใหม่แล้ว อีกหกชั่วโมงเอง รอหน่อย นิดเดียว
อีกตั้งหกชั่วโมง รู้สึกหมดแรง
เฮ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นอดทนหน่อยแค่เนี้ยไม่ตุยหรอกแค่จะเป็นลม
เฮ้ย
โอ้ อดทนหน่อยอีกแค่หกชั่วโมงเอง
ใช่ อดทนหน่อย แค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวพี่มานะ เฮ้ย ห้ามเปิดตู้เย็น โอ้ เหมือนรู้ กลิ่นแกง โอ้โห แกงหน่อไม้ น้ำพริก ขนม เห็นแล้วน้ำลายไหล ไม่มีคน ขอสักคำหนึ่งเถอะ โอ้ย แพ้เสียงในหัว หิวข้าว หิวข้าว
อันแน่ก็ว่าแล้วหายไปไหนจะมาแอบกินนี่เอง
เนียนนะพี่ชิว
ก็นึกว่าจะไปเข้าห้องนงเข้าห้องน้
<laughs> พี่ก็แค่จะมากินน้ำแต่ตู้เย็นเปิดไม่ได้แต่พี่อยากได้กินแกงพี่ก็เลยแพ้เสียงในหัวหิวข้าวหิวข้าว
อ๋อเหรอหิวข้าว
แต่ว่าไปหิวจริงนะ
จริง
สักหน่อยกันปะล่ะ ไม่แพ้เสียงในหัวกันบ้างหรอหิวข้าวหิวข้าว
เสียงในหัว หิวข้าว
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 นั่นแหละเห็นไหมเสียงในหัวมันเรียกร้องหิวข้าว หิวข้าว
ใช่หิวข้าว หิวข้าว หิวข้าว
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
จะทำอะไรกัน
<laughs> พอดีเสียงในหัวมันเรียกร้องอ่ะหิวข้าว
หิวข้าวเหรอ บอกเสียงในหัวว่า กินไม่ได้ ทำ challenge อยู่
เหรอ บอกเสียงในหัวเหรอ กินไม่ได้ทำ challenge อยู่
นั่นแหละ เอามานี่
<laughs> ไปก็ได้ หิว หิวข้าวหิวข้าว หิวข้าว
น่าสงสารจริงๆเลย แม่จัดให้แล้วนะคะห้ามกินหนึ่งวัน
หิวข้าวหิวเดี๋ยว เขาคิดอะไรออกแล้ว
อะไรอ่ะ
พวกเรากินน้ำอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ทำไมจะกินน้ำไม่อิ่มเหรอ
อืม
ไม่ใช่ น้ำอ่ะมันเป็นของเหลว ถูกปะ
อืมใช่ของเหลวทำไมอ่ะ
อืม
ก็เท่ากับว่า เราอ่ะก็กินนมได้ดิเพราะว่านมอ่ะเป็นของเหลวเหมือนกัน
เออก็อิ่มเหมือนกันนะ
ใช่กินนมไม่ผิดกฎ
อย่าพูดว่ากินดิพี่ชิวมันต้องเรียกว่าดื่มนม
เออใช่ดื่มนม
พวกเราดื่มนม ไม่ได้กินนมถือว่าไม่ผิดกฎนะครับทุกคนไป
เจ๊ขอชิมหน่อย อืม อร่อยอยู่นะ
เหรอ อืมได้ละ
ถ้าได้แล้วก็ ดื่มนมกัน
จัดไป
อิ่ม